ลองนึกภาพตามนะครับ กลางดึกใต้ถุนเถียงนาที่มืดสนิท จู่ๆ ก็มีมือปริศนายื่นออกมาจากความว่างเปล่า คว้าหมับเข้าที่ข้อเท้า แล้วดึงกระชากอย่างแรง คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เราจะมาว่ากันในวันนี้ เรื่องของผลลัพธ์ที่มันน่ากลัวมากๆ เวลาที่เราดันไปเมินเฉยต่อความเชื่อ หรือข้อห้ามของคนโบราณ เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกสองเรื่องเล่าพื้นบ้านจากดินแดนอีสาน ที่จะพาเราไปสำรวจโลกของอาถรรพ์และความเชื่อ ที่มันยังคงอยู่กับวิถีชีวิตของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งสองเรื่องเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจชั้นดีเลยครับว่า การไม่เชื่อคำคนเฒ่าคนแก่เนี่ย บางทีมันก็อาจจะกลายเป็นการเชื้อเชิญความสยองขวัญเข้ามาหาตัว แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็ได้ และถ้าชอบเรื่องราวลี้ลับแนวๆนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆจากเรา เอาละครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เป็นเรื่องของการล่าหมูป่าของคนในชุมชน ที่ตอนแรกก็ดูน่าตื่นเต้นดี แต่ตอนจบเนี่ยกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิด การล่าในครั้งนี้เขาใช้วิธีที่เรียกว่าเปาะนางครับ มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแบบดั้งเดิมเลยนะ ที่ต้องใช้คนทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันล้อมป่า แล้วก็ไล่ต้อนสัตว์ให้วิ่งไปทางที่นายพรานเก่งๆเขาดักซุ่มรออยู่ แผนการของพวกเขาก็คือวางแผนกันมาอย่างดีเลยนะครับ เริ่มจับไปตามรอยเท้าหมูป่าก่อน พอเจอแล้วก็จะเอาตาข่ายขนาดใหญ่ไปขึงล้อมไว้ จากนั้นก็ส่งทีมไปทำเสียงดังๆ โห่ร้องให้หมูป่ามันตกใจ วิ่งเตลิดไปเข้าทางปืนของนายพรานที่รออยู่ พอทุกอย่างพร้อม การล่าก็เริ่มขึ้นครับ โอ้โห เสียงคนโห่ร้องนี่ดังลั่นป่าเลยนะ ผสมกับเสียงปืนที่ดังเป็นระยะระยะ บรรยากาศตอนนั้นคือวุ่นวายแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ทุกคนก็หวังว่าจะได้หมูป่าตัวใหญ่ๆกลับบ้านกัน แต่ว่าท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนั่นเอง จู่ๆ ก็มีร่างร่างหนึ่งวิ่งพรวดออกมาจากพุ่มไม้ คือมันเร็วมากจนมองไม่ทัน ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม นายพรานที่ซุ่มอยู่ตรงนั้น พอเห็นพุ่มไม้มันไหวรุนแรงมาก ก็คิดว่าเป็นหมูป่าแน่ๆ ก็เลยลั่นไกออกไปทันที ปั้ง แต่เสียงที่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด กลับไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงของเพื่อนพรานด้วยกันเอง พอเกิดเรื่องขึ้น คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่มันเป็นอาถรรพ์ของป่า เพราะว่าการล่าครั้งนี้ไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลป่าแห่งนี้ก่อน ถือเป็นการลบหลู่ และนี่คือสิ่งที่ป่าทวงคืน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ความหลอนที่แท้จริงมันเกิดขึ้นหลังจากนั้นต่างหาก เมื่อมีคนดันกลับเข้าไปในป่าต้องสาปแห่งนั้นอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป มีนายพรานอีกคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เข้าไปล่าสัตว์ในป่าผืนนั้นคนเดียว แล้วบรรยากาศมันก็เริ่มแปลกๆ ท้องฟ้าที่เคยสว่างจู่ๆก็มืดครึ้มลงมา เหมือนฝนจะตกหนัก ระหว่างที่กำลังเดินเดินอยู่ เขาก็เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีเขียวเก่าๆ เดินอยู่ข้างหน้า ก็เลยพยายามตะโกนเรียก กะจะว่าขอไฟแช็กมาจุดยาซะหน่อย แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมหยุดเดิน ทำเหมือนไม่ได้ยิน นายพรานก็เลยต้องเร่งฝีเท้าตามไปครับ แต่แปลกมาก คือยิ่งเดินตามเท่าไหร่ ก็เหมือนยิ่งห่างออกไปเท่านั้น เอ๊ะ แล้วผู้ชายลึกลับคนนั้นเป็นใครกันแน่ สุดท้ายนายพรานก็เลยตะโกนเรียกสุดเสียงเลยครับ คราวนี้ชายคนนั้นหยุดเดิน แล้วค่อยๆหันกลับมา ภาพที่เห็นทำเอานายพรานแทบชัก ใบหน้าของผู้ชายคนนั้นขาวซีดเหมือนกระดาษ ส่วนเสื้อสีเขียวที่ใส่อยู่ก็เปียกโชกไปด้วยเลือด ไม่ผิดแน่ นั่นคือวิญญาณของนายพรานที่ถูกยิงตายนั่นเอง เอาละครับ พักเรื่องในป่าไว้ก่อน มาต่อกันที่เรื่องที่2เรื่องนี้จะย้ายจากอาถรรพ์ในป่า มาเป็นข้อห้ามโบราณอีกอย่างหนึ่งที่ก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลย เรื่องนี้มันมาจากความเชื่อของคนโบราณง่าย ๆ เลยครับ คือเขาบอกกันว่า ตอนกลางคืนน่ะ ห้ามเคาะถ้วย ห้ามเคาะชาม หรือทำเสียงดังตอนกินข้าวเด็ดขาด เพราะเสียงพวกนี้เนี่ยมันจะไปเรียกพวกผีสางวิญญาณเร่ร่อน ให้มาร่วมวงกินข้าวกับเราด้วย แต่ก็นะครับ มีกฎก็ต้องมีคนลองดี คืนนั้นที่เถียงนากลางทุ่งเลยฮะ มีกลุ่มวัยรุ่นกำลังตั้งวงกงเหล้าไหกันอย่างเมามันเลย ด้วยความคึกคะนองก็เริ่มส่งเสียงดังโหวกเวก แล้วที่สำคัญก็เริ่มเอาช้อนเคาะถ้วยชามกันเป็นจังหวะสนุกสนาน ไม่ได้สนใจคำเตือนอะไรทั้งนั้น และเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น วัยรุ่นคนหนึ่งที่นั่งห้อยขาแกว่งเล่นอยู่นอกชานจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆมาจับที่ข้อเท้า พอเขาก้มลงไปมอง ก็เห็นเป็นมือปริศนายื่นออกมาจากความมืดใต้ถุนเถียงนา คว้าขาของเขาไว้แน่น มาถึงตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ความสยองขวัญที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มต้น เรามาดูกันดีกว่าว่าบทเรียนที่เหล่าวิญญาณจะมอบให้พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้คืออะไร จังหวะนั้นพอดีครับ พ่อของวัยรุ่นคนหนึ่งกลับมาจากหาปลาพอดี พอได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้น ก็รีบคว้าไฟฉายส่องลงไปใต้ถุนบ้านทันที แล้วภาพที่เห็นก็ทำเอาทุกคนขนลุกซู่ไปทั้งตัว คือข้างล่างนั้นมันเต็มไปด้วยร่างของคนในชุดโบราณเก่าๆ เป็นสิบสิบคนกำลังยืนนิ่งๆ อย่างน่ามองขึ้นมาด้วยดวงตาสีแดงก่ำ เห็นไหมครับว่า ใจความสำคัญของทั้งสองเรื่องนี้มันคือเรื่องเดียวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไม่เคารพเจ้าป่าเจ้าเขา หรือการฝ่าฝืนข้อห้ามตอนกลางคืน สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ตามมา ก็คือการต้องเผชิญหน้ากับเรื่องลี้ลับที่น่ากลัวทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องนี้มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือเครื่องเตือนสติที่บอกเราถึงความเคารพที่คนสมัยก่อนเขามีต่อธรรมชาติ แล้วก็ต่อโลกที่มองไม่เห็น และยังชี้ให้เห็นด้วยว่า ผลลัพธ์มันจะน่ากลัวแค่ไหน ถ้าเรามองข้ามความเชื่อพวกนี้ไป แล้วในพื้นที่ของแต่ละคนล่ะครับ มีความเชื่อหรือเรื่องเล่าเตือนใจอะไรทำนองนี้กันบ้างหรือเปล่า ลองมาแบ่งปันเรื่องราวกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ